โอเคครับวันนี้มาทำภารกิจแทนบางยาครับบางยาไม่อยู่ครับวันนี้พาโอเว่นมาครับผมวันนี้โอเว่นไปจัดก,การแทนบางยาเลยเลยครับผมโอเคครับใช้มือหัดติดประตูเลยช่างผ้าอยู่หน้าประตูข้างซ้ายอยู่ข้างหลังช่างผ้านะคะอันนี้ ไฟดับพอดีอ๋อพอดีไฟดจะแค่อยู่ข้างข้างเครื่องซักผ้าโอเคครับมองว่าไปหรือยังขอไปหน่อยโอีคมีไฟใช่ไหมมันมันจะไม่ใช่แตค่อยสว่างมันนอนขดอยู่เมื่อกี้นี้โอเคอย่างนี้ KL ขับผมได้เห็นเลยครับเห็นแล้วครับดกำปิกเลย มันแผ่แม่เบี้ยฝ่อฝ่อแล้วก็ตัวใจเนาะยอ็นนี้งูของครับเออแล้วก็เอ๊ะตัวเลยมันขู่ใส่เราคู่ค่อ่านน่แค่นี้ค่องคนใช่ก่อนเงี้ยพอดีไฟบ้านดับพอดีเลยเพิ่งดับมาสักคู่อันนี้ไฟก็เลื่อนได้เลื่อนได้ใช่ไหมเลื่อนได้เลยครับ อาจจะสองบักเดี๋ยวพี่จให้อดู้หลังเหแล้วเห็นโอเคเดี๋ยวเรง้ะครับเอามาเอาก็จะมาส่งให้ไว้ด้เห็นได้ได้ไหมได้ได้ได้โอ้โหพอแล้วคร ัวใหญ่เลยครับเต็มพิกัดเลยตัวนี้ใหญ่มากเลยได้ยินเสียงมันพ่อมาที่อุปสรน้อยน่ครับผมไฟดับนะครับหมอพอดียาโดนตะก้อะอ้อเว่โอเว่นโอเวนโอน้ำให้ดีนะครับ ครับ